องครักษ์สวรรค์ตอนที่ 55 นะครับ อ้าย ตันหยุน เจ้าเป็นอะไรไหม ไอ้ตันหยุน แกกล้าดียังไง ข้าจะฆ่าเจ้า อย่า หนวกหูจริงๆ ตันหยุน เจ้าฆ่าข้าไม่ได้หรอก ตอนนี้จิตวิญญาณของข้ากำลังหลอมรวมเข้ากับร่างของเจ้า ถ้าหากเจ้าฆ่าข้า เจ้าก็จะตายเช่นกัน ตันหยุน ทั้งหมดนี้เป็นเพราะตัวเจ้าเอง ฮ่า ตันหยุน ใส่วิญญาณของหลิวลู่หลงกลับมาที่ร่างของข้า ทุกอย่างเป็นความผิดของข้า ให้ข้าตายแทนเจ้าเถอะ ตั้งแต่แรกที่ข้าดูดวิญญาณของหลิวลู่หลงเข้ามาที่ข้า ข้ามีวิธีจัดการเจ้าอยู่แล้ว ตันหยุน เจ้ากำลังฝันอยู่หรือไง จิตวิญญาณของข้าได้หลอมรวมเข้ากับเจ้าแล้ว หากเจ้าต้องการที่จะฆ่าข้า ตัวของเจ้าเองก็จะระเบิดไปด้วย ยินดีด้วยนะ เจ้าคิดถูกครึ่งหนึ่ง ว้า <laughs> แต่ก็ช่างเหอะ ตันหยุน อย่านะ ตันหยุน เจ้าบ้าไปแล้วหรือไง ถ้าเจ้าฆ่าข้า เจ้าก็จะตายไปด้วยนะ หลิวลู่หลง เจ้าคิดมากไปแล้ว แม้ว่าเจ้าจะกลายเป็นขี้เถ้า ข้าก็จะยืนอยู่ระหว่างสวรรค์และโลกเสมอ เป็นอมตะในสายน้ำแห่งกาลเวลา จิตวิญญาณที่แข็งแกร่งเช่นนี้ ไม่แปลกใจเลยที่ตันหยุนกล้าแลกกับอาการบาดเจ็บ อาการบาดเจ็บสำหรับตันหยุนแล้ว ก็แค่ปวดหรือคัน แต่สำหรับหลิวลู่หลง มันถึงแก่ชีวิต ไม่ นี่มันเป็นไปได้อย่างไรกัน ตันหยุน เจ้ามีจิตวิญญาณที่ทรงพลังนี่ได้อย่างไร เจ้าเป็นใครกันแน่ เป็นคนที่เจ้าไม่ควรทำให้ขุ่นเคืองไง หลิวลู่หลง รวมถึงครอบครัวเจ้าด้วย หยุดนะ ตายซะ ไม่ ข้าไม่ยอม ก็จบลงไปแล้วนะครับกับตอนที่ 55 ชมคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ